เราจะมาสักค่ะทุกคน โหดช่วงนี้เขาฮิตผีเสื้อกันไง ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหมตื่นเต้นมากๆรอดไม่รอดปาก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 โหดๆนิดนึง กราบสวัสดีส้มมารีเองนะคะคลิปนี้ค่ะเราจะมาสักค่ะทุกคนหลายคนก็อาจจะตกใจว่าหรอจะสักแล้วหรออ๋อเปล่าค่ะวันนี้จะมาลองเป็นช่างสักครั้งแรกเว้ยแต่เราก็จะไม่สุ่ม4สุ่ม5ไปสักแขนใครมั่วๆนะคะเพราะว่า เราได้สั่งมาแล้วค่ะมันคือเซตฝึกสักบนหนังเทียมแต่จริงๆแล้วอ่ะตอนแรกเลยนะตั้งใจไว้ว่าจะไปสักแขนพี่ตังมือกองเราเว้ยเพราะว่าพี่ตังอ่ะเขาเป็นช่างสักแล้วพี่ตังเขาเคยพูดเล่นๆขึ้นมาไม่รู้พูดเล่นหรือพูดจริงอ่ะเขาพูดขึ้นมาว่าส้มอยากทำคอนเทนต์สักป้าเดี๋ยวพี่ให้ส้มมาสักแขนพี่เลยนี่แล้วตอนประมาณช่วงเมษานัดวันแล้วเว้ยว่าจะไปสักแขนพี่ตังแต่สรุปคือโควิดครับผมโควิดก็เล่นงานทำให้ช่วงนี้เราก็เลยต้องห่างกันสักพักนะคะทุกคนไม่เป็นไรงั้นเฮ้ยมันมีเซตนี้ขายอยู่พอดีก็เลยซื้อเซตนี้มาซ้อมก่อนละกันคือต้องบอกว่าเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะสักเหมือนกันนะเว้ยแต่ว่ามันมาเป็นพักๆอ่ะโอเคข้อมูลผลิตภัณฑ์เป็นแบบ hand poke นะคะเป็นการสักด้วยมือและเข็มที่ไม่ใช้เครื่องสักถือเป็นอีกแขนงหนึ่งของศาสตร์การสักที่ถนอมผิวมากกว่าการสักด้วยเครื่องแต่ใช้ระยะเวลานานกว่านั่นเองผลิตภัณฑ์ชุดนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ของการฝึกสักเท่านั้นหากต้องการสักบนผิวหนังจริงโปรดคำนึงถึงความปลอดภัยด้านความสะอาดจริงๆมันสักบนผิวหนังได้ด้วยนี่หว่า น่ากลัวคำเตือนเด็กๆจ๋าใครดูอยู่นะคะใครอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ต้องซื้อมาลองดีที่สุดนะคะแต่ถ้าใครเกินกว่านั้นแล้วก็อยากลองอันนี้ก็จัดไปค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆดูอย่างเดียวนะคะยังไม่ต้องซื้อพอพูดคำว่า hand poke นี่คิดถึงอารมณ์แบบอาจารย์หนูอะ อะไรนะห้าเสา
ห้าแถวห้าแถว
ห้าแถวห้าเสาอะห้าเสาคืออะไรวะอ้าวไปนี่ราคากี่บาทคะอิง
500 บาท
500 บาทเราได้อะไรบ้างเอ่ยคำเตือนเยอะมากเรามีกระดาษคำเตือนอีกแล้วทุกคนคำเตือนสินค้าชุดนี้ไม่อนุญาตให้ใช้กับผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนื่องจากมีผลทางกฎหมายและอนาคตของท่านสินค้าชุดนี้จะทำเพื่อขึ้นเพื่อการฝึกสักบนหนังเทียมเท่านั้นไม่มีวัตถุประสงค์ในการสักเล่นหรือคึกคะนองใดๆหากจะสักบนผิวหนังจริงพึงระมัดระวังเรื่องการอักเสบและการติดเชื้อซึ่งอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตเนื่องจากทางร้านไม่สามารถควบคุมความสะอาดให้ได้นะครับสิ่งที่2ที่เราได้คือกึ่งๆเป็นคู่มือมีทั้งภาษาไทยและมีภาษาอังกฤษด้วยนะคะอันนี้คือกระดาษลอกลายนะคะถ้วยอันนี้น่าจะไว้จุ่มสีอันนี้คือเป็นครีมกับหมึกเฮ้ยมันน่ารักมากประเด็นนะคือคำว่าสักเนี่ยมันบางทีบางคนจะรู้สึกถึงความโหดแต่ว่าเราชอบแพ็กเกจจิ้งเขาแต่ละอันมากเว้ยเช่นแบบคือฟอนต์เฟิร์นสีสันที่ใช้มันแบบถูกจริตเรามากๆนะคะอ่ะนี่คือวาสลีนนะคะอันนี้คือถุงมือแล้วก็มีเป็น grip tape เข็มสักทุกคนเข็มสักเฮ้ยตื่นเต้นและ plastic skin หนังเทียมนั่นเองนะคะอันนี้อ่ะมีอีกแล้วมีกระดาษอีกแล้วเขาพูดถึงเรื่องของถาวรหรือชั่วคราวไว้ว่าถาวรเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือและวิธีการลงเข็มของลูกค้า 2 ต้องลงลึกแค่ไหนให้สังเกตตอนเช็ดนั่นน่นนี่นะคะอุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย มาค่ะ เราก็แอบเข้าไปดูใน IG เพื่อดูวิธีทำมาแล้ว เราต้องใช้กระดาษลอกลายนะคะ ในการวาดลายที่เราต้องการก่อน ซึ่งก็แอบคิดไม่ออก แต่ว่าจริงๆ อิงบอกว่าช่วงนี้เขาฮิตผีเสื้อกันไง ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
미 조금만 더.
나비 보러 갈래? Oh, baby.
ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม แต่จริงๆอะเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบผีเสื้อ คือเราอะชอบพระจันทร์ เราก็ชอบผีเสื้อ เราอะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเก็บพวกลายรอยสักไว้ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จะมีลายผีเสื้อที่เรา save ไว้ที่แบบอยากทำอะไรเงี้ย เนี่ยก็แบบผีเสื้อ ส่วนใหญ่ก็จะ save ก็จะเป็นผีเสื้อ ก็มีแบบพระจันทร์พระอาทิตย์อะไรเงี้ยนิดหน่อย ก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็ขอเลือกลายเส้นที่คิดว่าไม่น่าจะยากหรอกมั้งดีกว่า อันไหนล่ะที่ไม่ยาก เพราะว่าดูยากมาก เพราะว่าเป็นคนวาดรูปแย่มาก มาลองดูวิธีการก็คือใช้ A4 วางไปแล้วเราก็วาดรูปนะคะที่เราต้องการผีเสื้อในแบบที่ฉันวาดมาตลอดทั้งชีวิตฉันจะวาดแบบไหนนะฉันวาดแบบนี้ไหมนี่คือผีเสื้อของฉันเริ่มต้นจากแกนกลางลำตัวก่อน <laughs> นึกออกแล้ว แล้วก็อย่างเงี้ย <laughs> เหมือนกับที่คิดไหม ผีเสื้อก็ต้องมีลวดลายเนาะก็ต้องมีแบบกลมๆแล้วก็ต้องมีตรงนี้ด้วยมีหนวด นี่คือผีเสื้อนะโดยส้มมารีนะคะแอบมีพระจันทร์ตรงนี้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าชอบพระจันทร์อ่ะคิดว่าโอเคแล้ว เฮ้ยแล้วมันจะเป็นหมึกอย่างนี้เว้ยทุกคนโคตรเท่ก็คือแบบว่ามันเป็นการแบบดึงหมึกขึ้นมาให้ติดกระดาษแบบนี้แต่น่าจะติดเยอะเกินไปว่ะโอเคต่อไปเราจะใช้ตัวหนังเทียมของเรา texture มันก็จะมีความคล้ายๆหนังกระเป๋าแต่ไม่ใช่อ่ะแล้วก็ทำความสะอาดผิวเกลี่ยครีมบางๆให้ทั่วบริเวณที่จะสักระวางแผ่นลอกลายโอเคก็เขามีครีมให้ด้วยอ่ะครีมตรงบริเวณที่เราจะ สักนะคะ แถวๆนี้แล้วกัน แล้วก็วางกระดาษนะคะโดยให้เป็นหมึกด้านที่มันอันเนี้ยติดกับ ครีมนะคะ อย่างนี้เหรอ ด้านที่เป็นหมึกแล้วค่อยๆดึงออกแล้วจากนั้นเราจะรอแห้ง5นาทีเอานะ1 2 3 มเฮ้ย ดูมีอนาคตว่ะใช่เดี๋ยวรอ5 นาทีให้มันแห้งก่อนในระหว่างนี้ค่ะเรามาเตรียมอุปกรณ์ระหว่างรอให้หมึกน้องคนนี้มันแห้งนะคะก็เราจะดึงเข็มออกมาสักหนึ่งอันเขาให้เข็มเรามา5อันเลยนะทุกคนคือคำเตือนเด็กๆไม่ต้องหาทำไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องมาลองนะคะรอโตก่อนค่อยว่ากันถ้าอยากจะลองจริงๆแต่เด็กๆไม่ต้องเลยแต่ว่าถ้ามันเป็นการสักคนอะจริงๆอะก็คือเข็มอะอันนึงใช้เสร็จก็ต้องทิ้งเลยห้ามเอามาใช้ซ้ำเด็ดขาดเพราะว่ามันก็จะไม่ถูกสุขลักษณะนะคะโอเค ตามวิธีใช้ก็คือเขาจะมีบรรดาพวกที่ใส่หมึกซึ่งมันเล็กมากกลัวมากกลัวหกมันแค่นี้เองอ่ะมันเล็กมากๆจริงๆ โอเคประมาณนี้ก่อนละกันเราก็จะต้องเตรียมเข็มนี่เข็มนะคะเขาให้เราใช้เทปอันนี้พันรอบเข็มเพื่อให้เราสามารถจับเข็มได้เหมือนดินสอแล้วก็ไม่ลื่นหลุดง่ายนั่นเองนะคะอย่างเงี้ยเหรอ ลองโอเคนะได้อยู่พอเราได้ขนาดที่เรารู้สึกว่าโอเคแล้วเราก็ตัดลองทดสอบเอ้ยโอเคเลยโอเคเลยนะและเขามีถุงมือให้เรานะคะเอ้ยเราก็ใส่ถุงมือแล้วเรียบร้อยคิดว่าน่าจะแห้งแล้วมั้งมาลองดูค่ะทุกคนเขาบอกว่าให้เอาวาสลีนเนี่ยทาที่หนังเทียมไปด้วยนะคะก่อนสักก่อนลงเข็ม อ่ะเราจะเริ่มแล้วนะทุกคนตื่นเต้นมากๆขั้นตอนที่1นะคะเอาเข็มนะคะจิ้มลงไปในหมึกเริ่มนะ1 2 3ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหรอวะแค่นี้หรอนึกภาพว่าถ้ามันเป็นผิวคนก็คงเจ็บอะ <laughs> แล้วคือด้วยความที่เราก็กลัวว่าแบบเอ๊ะหมึกมันจะติดเข้าไปไหมก็เลยจิ้มเข้าไปค่อนข้างลึกประมาณนึงเลยล่ะเราก็จะโพกๆไปเรื่อยๆนะจิ้มๆไปเรื่อยๆนะคะแบบก็พยายามที่จะจิ้มให้มันติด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 กันเพื่อให้มันแบบว่าเหมือนให้เส้นมันต่อกันได้ดีอะในความรู้สึกนะคิดว่ามันคงต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าถ้ามันเว้นว่างไปปุ๊บมันก็จะเส้นไม่ต่อกันหรือเปล่า เอาล่ะ ตอนนี้เราได้แกนกลางลำตัวแล้วที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะสีแน่นประมาณนึงแล้วนะ แต่คือเราก็ไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะเช็ด เราจะมารู้ก็คือตอนสุดท้ายแล้วอะ
อันนี้รู้สึกเหมือนแบบทิ่มหนังจริงๆเลยปะ
ไม่รู้สึกเหมือนทิ่มหนัง เพราะว่ามันแข็งนะ มันมีความแข็งแบบมีความพลาสติกอยู่อะพลาสติกแบบอ่อนๆ ไม่ได้รู้สึกเหมือนผิวหนัง รู้สึกว่าผิวหนังมันน่าจะอ่อนกว่านี้ นี่คือจิ้มไปแล้วได้ยินเสียงอะเนี่ยหรอปะ สักพักดึงหนังออกมา อ๋อ หลุดออกมาเป็นแผ่นเลย จิ้มลึกเกินทำไงวะ มีความเมื่อยตรงนี้เหมือนกันนะ ในความแบบว่าเหมือนใช้แรงกดแต่มันไม่ได้เหมือนเขียนหนังสือขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่การลากเส้นแต่ว่า มันคือการค่อยๆ จิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆอะเสียดายว่าเขาน่าจะให้เป็นหนังเทียมสีเนื้อเนาะ เราก็จะได้รู้ว่าถ้ามันลงกับผิวจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งได้แล้วค่ะ ก็คือเราเสร็จไปแล้ว1ปีก แล้วก็กำลังเริ่มปีกที่2 สนใจอยากให้เราสักให้ไหมจ๊ะ เราว่าพอเราเริ่มจับเข็มได้มั่นขึ้น มันจะมีความมั่นใจในการลงมากขึ้นไหมแบบเราจะรู้สึกว่าเราสามารถลงตามเส้นได้แม่นขึ้น แต่ว่าแรกๆมันเกร็งอ่ะ พอมันเกร็งแล้วมันไม่ค่อยชินกับเข็ม แล้วมันก็จะมีความเบี้ยวไปเบี้ยวมา แล้วก็ไม่กล้าลงน้ำหนักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราว่าเราโอเคนะ แต่ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ที่ทำอยู่ตอนนี้มันถูกต้องหรือเปล่า จมูกหรือจ่าก็รู้ตอนที่เช็ดนั่นแหละ นี่นะคะ ถ้าพักแจออนสักลายนี้ไม่น่าจะมีสาวคนไหนหลงกลนะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว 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 ตื่นเต้นว่ะ เราเห็นสิ่งนี้เว้ยทุกคนมันเป็นแบบตัวอย่างที่ร้านเขาทำแล้วเขาก็อุทิศขาตัวเองด้วยการทำ3เส้นเว้ย แบบลงไม่ลึกพอลงได้พอดีกับลงลึกเกินไปเว้ย แล้วเรารู้สึกได้เลยหลังจากดูคลิปนี้ว่าเน้นทุกดอกจริงๆแบบปาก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 อย่างนี้เลยอะเอาละมาเราก็จะต้องใช้ เราใช้น้องคนนี้เช็ดแล้วนะคะ รอดไม่รอด เราจะสามารถทำอาชีพนี้ได้หรือไม่นะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เอานะทุกคน 1 2 3เฮ้ยมันเละอะ มันเละอะแย่แล้ว เอาว่าตอนนี้เห็นสีม่วงชัดกว่าสีดำไหม โอ้ยมันยากเหมือนกันนะเนี่ยคือมันไม่ออกเลยว่ะ คือมันออกเว้ยแต่ว่าสีม่วงมันก็ชัดมากเลยอะก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราทำตรงไหนผิดหรือเปล่านะ ทุกคนที่เรารู้สึกว่าเราต้องลงลึกเกินไปแน่ๆเลยอะมันไม่ลึกว่ะถ้าดูดีๆอะก็จะรู้สึกว่าอ๋อลงไม่ลึกพอซะด้วยซ้ำอะแต่ว่ามีบางอันที่ทะลุมาด้านหลังนะเว้ย เสร็จแล้วค่ะ แต่งงมากเลยเพราะว่าเอาไอ้นี่ไม่ออก ใช้ไอ้ที่ล้างเครื่องสำอางไหมเอาล่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะมาลองใช้ cleansing ล้างหน้ามาลองล้างหมึกสีม่วงๆนี้กันดูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเอา cleansing ทั้ง2แบบเลย มีทั้งแบบที่เป็น oil กับแบบที่เป็นแบบล้างปกตินะคะ ทุกคนเรางงมากเลยเพราะว่ามันออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองดูใกล้ๆนะคะ เราจะเห็นว่าลายเส้นสีดำเราอ่ะก็ยังมีความไม่ค่อยประติดประต่อเว้ย ทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่าเราลงค่อนข้างแบบลึกแล้วนะ แต่พอมาดูดีๆมันเหมือนกับตัวอย่างของอันที่ลงแล้วซอฟต์เกินไปก็คือลงไม่ลึกพอ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เว้ย เป็นแบบจุดๆห่างๆกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าลองแบบว่าสักเลยแบบไม่มีรูปพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์ จะเล็กๆ นี่ เท่โคตร เฮ้ยแต่มันดีนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้โอเคเลยพระจันทร์น้อยของเราลายแบบออกมาสม่ำเสมอดีด้วยอะแต่นี่คืออะไรใหญ่ไปมันอาจจะเกิน skill ของเราไปนิดนึงแต่พออันเล็กๆก็โอเคอยู่เด้ แต่ก็หาวิธีเอาอีหมึกน้ำเงินนี้ออกไม่ได้เหมือนกันถ้าใครรู้นะคะใครเคยฝึกมาก่อนหรือใครเป็นช่างสักบังเอิญเข้ามาดูพอดีอะไรเงี้ยเขียนคอมเมนต์แนะนำเราได้นะคะเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงลบไอ้ตรงสีน้ำเงินไม่ได้เราอาจจะผิดพลาดไปสักขั้นตอนหนึ่งหรืออาจจะเผลอข้ามขั้นตอนอะไรเงี้ยก็สามารถแนะนำมาได้นะคะเผื่อมีคนที่แบบกำลังสนใจอยากฝึกเหมือนกันแล้วกลัวทำผิดเหมือนเราอะไรเงี้ยนะคะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะคะเตือนครั้งสุดท้ายเด็กๆนะคะต่ำกว่า18ไม่ต้องซื้อมาลองลูกก็คือรอให้เกิน18ก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสินใจโอเคถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้ไปทำอะไรซื้ออะไรมาลองอีกก็สามารถมาบอกกันได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม ไปแล้ว